8 พฤศจิกาเราคัดมาให้อีกเช่นเคยครับ อยู่กับพวกเราทีมงานซุปเปอร์เซฟและผม F ขับ 9 นิ้ว ไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเวลา 2:30 คืนนี้โบคุมเจ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนมึนเช่นกัตบัตมาดู 5 นัดที่เคยเจอกันมานั้นโบคุมเอาชนะไปได้ 1 เสมอ 1 และเป็นกัตบัตที่ชนะมา 3 เกมรวดเลย ส่วนฟอร์ม 10 นัดของโบคุมนั้นเอาชนะไปได้ 3 เสมอ 1 แพ้ 6 นัดที่แล้วแพ้ดอร์ทมุนด์ไป 3-0 ส่วนกัตบัตนั้นชนะไปได้ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 นัดล่าสุดชนะสตุตการ์ดมา 3-1 ตารางคะแนนนั้นแข่งไปแล้ว 13 นัดครับของทั้งคู่โบคุมอยู่อันดับที่ 17 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 10 มี 7 คะแนน ส่วนกัตบัตเอาชนะไปได้ 5 เสมอ 4 แพ้ 4 มี 19 คะแนนครับ โดยรวมทั้งหมดของโบคุมครับถือว่าไม่ดีเลยไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือนอกบ้านสถานการณ์ค่อนข้างยากลำบากครับต่อให้วันนี้ชนะได้อันดับก็ไม่ขยับ เพราะแต้มแต่ละทีมก็เริ่มทิ้งห่างเข้าไปเรื่อยๆเหมือนกันแม้แต่สตุตการ์ดที่อันดับดีกว่าเพียงแค่1อันดับครับยังมีคะแนนทิ้งห่างถึง4คะแนน ส่วนทางด้านกัตบัตนั้นโดยรวมก็ไม่ดีเช่นกัน ถ้าวันนี้พวกเขาชนะเขาจะขึ้นเพียงแค่1อันดับเท่านั้นเองไปแทนเวเดอร์เบเมน สถิติที่ผ่านมาดูเหมือนกัตบัตจะทำได้ดีกว่าแต่เชื่อว่าวันนี้เจ้าบ้านโบคุมไม่มีอะไรจะเสียครับถึงแม้พวกเขาจะแพ้หรือชนะอันดับก็จะไม่ขยับเช่นเดิมแต่นี่เป็นเกมในบ้านครับที่แฟนๆต้องการเห็นความกระหายในการลงเล่นและเก็บชัยเพื่อยืนยันว่าทีมที่พวกเขาเชียร์นั้นก็เต็มที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคืนนี้กัตบัตเจองานยากแน่นอนและคู่นี้เชื่อว่าแลกกันมันครับเผลอๆยิงกันถึง3ลูกมั่นใจขอเลือกทางเสียงเชียร์ฝั่งเจ้าบ้านครับไม่แพ้แน่นอนครับ ฝากไว้ด้วยนะครับคู่นี้โบคุมครับ
คู่ต่อไปไปกันต่อกับผมโกบริวิเคราะห์บอลครับ คู่นี้เราไปกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน เวลาเที่ยงคืนครึ่งบ้านเราครับ ระหว่างเจ้าบ้านโวล์ฟบวกเจอกับทีมเยือนอย่างเสือเหลืองโบรุเซียดอร์ทมุนด์ ผลงาน Head to Head 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่พบกันมาครับโบรุเซียดอร์ทมุนด์ทำได้ดีกว่า เพราะพวกเขาเอาชนะรวดทั้ง 5 นัดโวล์ฟบวกไม่ชนะแล้วก็ไม่เสมออีกด้วยครับ โดยการเจอกันนัดล่าสุดครับโบรุเซียดอร์ทมุนด์ถล่มไปถึง6-1 ทีเดียว ฟอร์ม 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านโวล์ฟบวกครับ 10 นัดของพวกเขาเอาชนะไป 5 นัด เสมอ 4 นัด แล้วก็แพ้ไป 1 นัดครับ เล่นในบ้านนัดล่าสุดถล่มโบคุ้มไป 4-0 ส่วนฟอร์ม 10 นัดล่าสุดของดอร์ทมุนด์ผู้มาเยือนครับ เอาชนะไป 5 นัด เสมอ 4 นัด แล้วก็แพ้ไป 1 นัดเท่ากัน เกมในบุนเดสลีกานัดล่าสุดครับ พวกเขาชนะโบคุ้มไป 3-0 สถานการณ์บุนเดสลีกาเยอรมันทั้ง 18 ทีมครับ ทั้งวอล์ฟบวกและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ลงเตะกันไปทีมละ 13 นัด 13 นัดของเจ้าบ้านวอล์ฟบวกครับทำประตูคู่ต่อสู้ได้ 20 ลูก เสียไป 19 ประตู ตอนนี้มี 17 แต้มอยู่อันดับที่ 11 ของตาราง ส่วนดอร์ทมุนด์ครับ 13 นัด ยิงไป 23 เสีย 15 มี 25 แต้มอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง คู่นี้ดูจากฟอร์ม 10 นัดล่าสุดครับ ต้องบอกว่าทั้งคู่ทำผลงานได้ดีเยี่ยมนะครับ ทั้ง 2 ทีมกำลังกลับเข้าสู่ฟอร์มที่แข็งแกร่งของตัวเองครับ แต่ข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมเลือกเชียร์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในวันนี้ก็คือผลงาน Head to Head ที่พบกันมาครับ ต้องบอกว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทำได้ดีกว่ามากๆ อีกอย่างวันนี้ถ้าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ พวกเขาบุกมาชนะโวล์ฟบวกได้เนี่ยจะทำให้มีแต้มขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 2 ของตารางทันที ฟุตบอลบุนเดสลีกาครับจะลงเตะกันอีก 2 นัด หมายถึงนัดนี้แล้วก็นัดหน้าอีก 1 นัดนะครับ ก่อนที่จะพักเบรกแล้วก็ไปลุยศึกฟุตบอลโลก การที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ ถ้าเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้ แล้วในนัดหน้าพวกเขาจะบุกไปเยือนมึนเช่นกัดบัก แล้วถ้าเอาชนะได้อีก จะทำให้พวกเขามี 6 แต้มครับ หมายความว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ จะเกาะอยู่ที่อันดับที่ 2 ของตารางบุนเดสลีกาทันที หลังจากจบฟุตบอลโลกกลับมาครับ จะเป็นงานง่ายสำหรับทีมเสือเหลือง ที่จะไล่ล่าตำแหน่งจ่าฝูงร่วมกันกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก ด้วยเหตุผลนี้ครับจึงทำให้ผมเลือกเชียร์ไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในวันนี้ครับ นักเตะที่น่าจับตามองครับ จูด เบลลิงแฮม ฝากเชียร์ด้วยครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ครับโกบุริวิเคราะห์บอลฝากไปด้วยครับ
มาต่อกับผมในคู่ที่ 3 กับผมอัศวินบอลเต็ง ไปกันที่คู่เครโมเนเซ่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ AC มิลานในกาโชเซเรียอา Head to Head คู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมด 1 ครั้งในบ้านเครโมเนเซ่วันนั้นเครโมเนเซ่เปิดบ้านเสมอกับ AC มิลานไปได้0-0 ส่วนฟอร์ม 10 นัดของเครโมเนเซ่10 นัดล่าสุดเสมอไป 7 แพ้ไป 3 และยังไม่ชนะใครเลย ส่วนฟอร์มในบ้านของเครโมเนเซ่10 นัดล่าสุดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ไป 4 ฟอร์ม 10 นัดล่าสุดของทางด้าน AC มิลานชนะ 7 แพ้ไป 3 ส่วนฟอร์มนอกบ้านของ AC มิลาน 10 นัดล่าสุดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ไป 2 คู่นี้ในตารางคะแนน AC มิลานอยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 13 นัด ชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 2 ได้ 27 ประตูเสีย 14 ประตูมีอยู่ 29 คะแนน ส่วนเครโมเนเซ่อยู่อันดับที่ 18 แข่งไปแล้ว 13 นัด ชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ 7 ได้ 11 ประตูเสียไปถึง 24 ประตูมีอยู่เพียง 6 คะแนนเท่านั้น ภาพโดยรวมของทั้งคู่เครโมเนเซ่ฟอร์มยังคงไว้ใจอะไรไม่ได้มาก ถึงแม้ช่วงหลังฟอร์มจะดูกระเตื้องขึ้นมาบ้างจากการที่ 2 นัดล่าสุด เก็บผลเสมอมาได้ทั้ง 2 นัด แต่ดูเหมือนว่ายังทำได้ดีไม่พอ เพราะทำได้เพียง 6 แต้มจากการลงเล่นทั้ง 13 นัดในลีก โดยยังหาชัยชนะไม่ได้เลยแม้แต่นัดเดียว ส่วนทางกับทางด้านทีมเยือนอย่างปีศาจแดงดำเอซีมิลาน ที่ฟอร์มช่วงหลังจะดูดีวันดีคืนที่ 6 นัดล่าสุดเก็บชัยมาได้ 5 นัดจากการลงเล่นรวมทุกรายการ เกมคืนนี้จึงขอเลือกเชียร์ไปทางด้านทีมเยือนอย่างเอซีมิลานดูไว้ใจได้มากกว่า ด้วยฟอร์ม ขุมกำลัง ความมั่นใจที่ล้นเปี่ยม แถมมีแรงจูงใจจำเป็นต้องเก็บ 3 แต้มเพื่อไล่จี้จ่าฝูงอย่างนาโปลีอีกด้วย เพราะตามหลังนาโปลีเพียง 6 แต้มเท่านั้น เกมนี้จึงเชื่อว่าเอซีมิลานผ่านได้ไม่ยาก ฟันธงเอซีมิลานชนะ 2-0 ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคู่ที่ 3
คู่ต่อไปมาพบกับผมอาจารย์ไข่ใส่เต็มในศึกลาลิก้าสเปนระหว่างโอซาซูน่าปะทะบาร์เซโลนา โอซาซูน่าชนะไปได้1เสมอ1แพ้ไปถึง3นัดล่าสุดที่เจอกันเป็นบาร์เซโลนาชนะไป 4-0 เป็นการเก็บชัยชนะในบ้าน 10 นัดโดยรวมของทางเจ้าบ้านนั้นเอาชนะไปได้5เสมอ2และแพ้ไปถึง3 10 นัดโดยรวมของทางทีมเยือนชนะไป6เสมอ1และแพ้ไปถึง3เรามาดูตารางการแข่งขันในทีมโอซาซูน่าลงเตะไปแล้ว13 ครั้งชนะไป7เสมอ2และแพ้ไปถึง4ได้15เสีย12มีอยู่23 แต้มอยู่อันดับที่5จาก20บาร์เซโลนาลงเตะไปแล้ว13เอาชนะไปได้11เสมอ1แพ้ไป1ได้31เสีย4มีอยู่34แต้มอยู่อันดับที่1ทีนี้เรามาดูเจ้าบ้านโอซาซูน่าเจ้าบ้านโอซาซูน่าผลงานโดยรวมช่วงหลังพวกเขานั้นฟอร์มดูกระเตื้องขึ้นมาเยอะเพราะเกมในลีก4เกมหลังสุดเป็นการชนะ3และเสมอ1เกมด้วยกันในขณะที่ทีมเยือนบาร์เซโลนาผลงานโดยรวมพวกเขานั้นถ้าดูเฉพาะเกมในลีกอย่างเดียวต้องบอกว่าฟอร์มโคตรสะเดายังคงรักษามาตรฐานดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและเกมนี้บาร์เซโลนาจะบุกรังของโอซาซูน่าที่แม้ผลงานจะดีขึ้นก็ตามแต่ถ้าเทียบจากเรื่องของศักยภาพทีมและขุมกำลังตัวผู้เล่นนั้นผมมองว่าทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาค่อนข้างเหนือกว่าและดูคาดหวังไว้มากกว่าเจ้าบ้านผมจึงเลือกเชียร์บาร์เซโลนาเชื่อว่าจะบุกมาเก็บ3แต้มกลับบ้านได้ในเกมนี้สกอร์ที่คาดไว้2ลูกขึ้นไป
ทั้งหมด 4 คู่ที่เราคัดมาให้หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุขและสนุกกันมากขึ้นนะครับ อย่างที่บอกครับหน้าที่การหาข้อมูลเป็นของเราหน้าที่การตัดสินใจเป็นของท่านสำหรับวันนี้พวกเราทีมงานซุปเปอร์เซฟต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ